การที่มันคล่องมันจะไม่คาไม่คอยแค่นี้แค่นั้นแค่อะไรอยู่น่ะ มันจะล้างตัวแช่เองมันจะไม่แคบเอง ถอยจากตัวถอยเองลูก ไม่เอาตัวไม่เอาเอง เปิดเต็มที่ไว้เท่านั้นแหละ เพราะถ้ามันเปิดเต็มที่แล้วมันไม่รู้จะเอาอะไรในสิ่งที่เปิดหรอกมันก็เปิดทิ้งเปิดนั่นแหละลูก แต่ถ้ามันมัวแต่ตรงนั้นตรงนี้อยู่ประธานก็ตามเกาะไปเรื่อยๆ แต่นั้นให้มันเปิดมันเต็มที่ทุกอย่างนั่นแหละถอยตัวถอยเองทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเอง เดี๋ยวมันจะคลายออกหมดเลยลูกเดี๋ยวบานทิ้งบานบานทิ้งบานบานไม่เอาบาน จะคลายทิ้งคลายเองทั้งหมดแหละ สรุปดีๆ มหากรุณา
ผมยังน้องใหม่ครับพ่อ
กำลังไหล
เด็กใหม่
คือกำลังจะคล่องเอางี้ดีกว่าอย่าไปบอกกำลังกำลังฝึกโอ้ย เดี๋ยวมันเข้าไปฝึกวัวฝึกควายอยู่เดี๋ยว กำลังไม่เอาตัวไม่เอาเองกันนะ
ฝึกควายไถนาก็เป็นควายอยู่ดี
เออฟังฟัง
เหมือนกับเหมือนกับเราฝึกจิตให้มีฤทธิ์
ฟัง อืม
ก็ยังเป็นจิตอยู่ดี
ก็ยังเป็นเราอยู่ดี
แล้วเราเข้าไปกัน
โอ้ถ้าไม่เหลืออะไรเลย
อย่างลิงยังไม่เท่าไหร่
ไม่เหลืออะไรให้เอาเลย
ถ้าลิงยังไม่เท่าไหร่นะฝึกลิงให้อะไรเนี่ย แต่ฝึกควายให้ไถนาก็ยังเป็นควายอยู่ดี
ถึงจะถ่ายได้แล้วก็ยังควายอยู่ดี
ก็ยังควายอยู่ดี ยังหลงเหมือนเดิม
โอ้โหสิโอ้โหสิโอ้โหสิคือยุคนี้ก็ต้องคุยกันแบบนี้แหละมันต้องตรงหน่อยเนาะ อืมมันมันไม่ไม่มีอนัตตาชนิดไหนต้องให้เกรงใจแล้ว
คุยกับ
ก็ต้องคุยกันแบบนี้คุยล้างๆ
ครับ
เนาะ
ครับ
คุยล้างโมหะคุยล้างสมุทัยก็ต้องคุยกันแบบนี้แหละ อืม ตัวตั้งเอาเนี่ยเนาะ โคตรเง่าเราก็สมุทัย อืม เมื่อก่อนพระให้พากันประกาศสละนั่นประกาศสละนี่พากันหูเสียดาย สละบารมีเสียดายบารมีอยู่นั่นโอ้โหสละมรรคผลนิพพานไปกันใหญ่เลยโอ้ยเอาไงดีกู ไอตัวจะเอาดิ้นพลาดเลยตัวจะเอาดิ้นพลาดเลยจะเอายังไงดีกูมรรคผลนิพพานก็ให้ประกาศสละแล้วกูจะเอาอะไรกูจะเอายังไงดีโหดิ้นพลาดเลยตัวจะเอา ป่านนี้มันตายหายยังไม่รู้ไอ้ตัวเอาเลย สละกันมาเรื่อยๆ
ครับ
จะเริ่ม ชัดเจนตามว่าไอ้ตัวตั้งเอามันเป็นสมุทัยไง มันไม่ใช่ไม่ถึงนิพพานมันเลยไปเรื่อยๆ เอาไซไปเรื่อยๆ เอา มันไม่มีนิพพานให้เอาหรอก แล้วที่เอาก็ไม่ใช่นิพพานซะด้วย
ที่เอาได้ก็ไม่
เอาได้ไม่ใช่นิพพาน
ไอ้ที่เอาได้ก็ไม่ใช่นิพพานซะด้วย นิพพานจริงๆก็ไม่มีให้เอาหรอกนะมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไอ้ที่คิดว่าเอาได้เอาได้ก็ไม่ใช่นิพพานซะด้วย
นะครับ
แม่มีอะไรให้ต้องพูดอยู่เรื่อยเลย
ครับ
จะต้องฟังแบบนี้แหละนะฟังล้าง โคตรเง่าเหล่ากอสมุทัย ไม่มีอนัตตาชนิดไหนที่ให้ให้ต้องเกรงใจอะไร ไอ้ที่มันไปเอามันไม่ใช่นิพพาน มันไม่มีนิพพานให้เอาหรอก ว่างที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเอง ไอ้ที่ไปเอามันไม่ใช่นิพพาน มันตัวตั้งเอาแล้วมันก็ไปจับไปเกาะอะไรไปเรื่อย เกาะสติเกาะสมาธิเกาะตบะเกาะฌานเกาะญาณเกาะปัญญาอุปโลกเกาะมรรคผลอุปโลก เกาะนิพพานอุปโลกอีกไม่ไม่มีของจริงเลย เกาะธรรมอุปโลก
ตัวตัวนั้นเป็นก่อน
ตัวเข้าไปเกาะอุทาน
ครับ
มีแต่เจริญสมุทัย
ครับ
พูดซะ โอ้สิ ก็ต้องอย่างนี้แหละเนาะ
เหมือนผึ้งทำรังเลยไหมหลวงพ่อ เหมือนผึ้งทำรังเลยตัวนั้นตัวนี้มันเกาะเกาะเกาะมา <laughs> วันนี้ก็ <laughs> ตัวนั้นตัวนี้มันเป็นรังขึ้นมาเลย
ไปหลงตั้งเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา มันก็เลยมีแต่ตัวหลงตั้งเอาอะทนท่อไปอยู่เรื่อยๆหลอกไปเรื่อย ต้องหาผ้ายางมาปิดนะไม่งั้นเดี๋ยว หมาไปฉี่ใส่ ซวยอีกหมา หรือหมามาคาบอะไรไปนี่ก็จะยุ่ง เกิดเป็นเปรตเลยนะ หมาจะได้เกิดตายไปแล้วไปเป็นเปรตต่อยุ่งเลย แล้วยังพระถวายสังฆทานก็ยังไม่ถวาย เอาพยางผืนยางมาคลุมปิด
มีอยู่ครับมีในตู้อยู่ครับ
ขอมีอยู่เนาะ
ครับมีอยู่
ปิดให้มิดทั้งทุกอย่างเช้าก็หาหนักๆทับทับริมพยางไว้ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึดนะ ทุกอย่างในโลกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่หรือไม่ใช่ลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งเอาไม่เอา สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งว่างหรือไม่ว่าง หมดตัวหมดเอง ไม่ใช่หมดจากอะไร อย่างเนี้ยหมดตัวหมดเอง ทุกอย่างเลยลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างกับว่างหรือไม่ว่างนะลูกทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอา สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละหรือไม่ละอะไร นิพพานที่ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง ทำอะไรอยู่ข้างใน ดูหน่อยเนี่ยมันไม่เหมาะ ไอ้เป็นหาอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่จะไปถ้าท่านแสดงธรรมอยู่ตรงนี้จะไปทำอะไรอยู่ข้างบน ฮะจะไหม้หรือไม่ไหม้ก็ไหม้เหมือนเดิมฮะ เป็นไงอิน ไอ้พวกหลงตัวเองกลุ่มนั้นมันออกมาฟังธรรมมึงหรือเปล่า
วันนี้เข้าไปเคลียร์รอบสุดท้ายแล้วครับ
เหรอ
ครับ ถ้าไม่ออกมาก็ เคลียร์แล้ว
เออ ปล่อยให้มันซ้อนครอบอยู่นั่นแหละหลงตัวเองนั่นแหละเนาะนั่นเป็นนี่เป็นตุเป็นตา อย่าสร้างปัญหาให้ดิ
เช็คข้อมูลทุกอย่างนะครับพ่อแต่ว่าก็ยัง ยังเช็คไม่ถึงที่สุดครับ
อืม
แล้วก็
อืม
มีพิรุธมีอะไรครับ
มีมีน้อง
ครับ ก็เขารับผิดชอบตัวเองคือให้เขาคิดเอง ครับ เคลียร์เยอะอยู่ครับวันนี้
อืม
ครับ
ถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองให้เต็มที่เลย ทุกอย่างเลยลูกถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองให้เต็มที่เลย สละตัวสละเองเต็มที่เลย ไม่สละไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่สละไม่เองไม่ไม่เอาไม่เองลูกไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เองเต็มที่เลย สละตัวสละเองกันเต็มที่เลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละเรียกว่ายุติสมุทัยทั้งระบบไม่ต้องไปนิโรธนิพพานกันแบบไหนอีก แค่ยุติสมุทัยก็หมดแล้วโลก จบมรรคจบผลไปแล้ว ถ้าไม่ยุติสมุทัยก็ยังเป็นมรรคเป็นผลไปเรื่อย นี่มันยุติสมุทัยทั้งระบบเลยเนี่ย ไม่ต้องมัวแต่หลงไปมรรคผลนิพพานกันแบบไหนอีกลูกมันยุติสมุทัยแล้วมันก็จบแล้ว จบตัวจบเองไปเรียบร้อยแล้วลูก ที่มันไม่จบก็เพราะมันมัวแต่ไปมรรคผลนิพพานอยู่นั่น ตัณหาอุปโลกโมหะอุปโลกอุปทานอุปโลก โมหะอุปโลกความเพียร โมหะอุปโลกตัณหาอุปโลกความเพียร จะไปมรรคไปผลปณิพานกันแบบนั้นแบบนี้อยู่นั่น <coughs> นั่นเป็นสมุทัยไปซะเอง ถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองเต็มที่เลยลูกมันจะยุติสมุทัยทั้งทั้งระบบไปเอง แล้วมันจะเลิกหลงไปมรรคไปผลไปนิพพานกันแบบนั้นแบบนี้มันจะเลิกหลง ไปมรรคไปนิผลไปนิพพานกันแบบไหนอย่างไรมันจะเลิกเลยลูกนะ มันจะได้มันจะไม่มัวแต่ไปมรรคผลนิพพานกันแบบไหนอีก มันจะไม่มันจะไม่มัวแต่ มรรคผลนิพพานกันแบบนั้นแบบนี้ มันไม่มีแบบหรอกที่มันมีแบบเพราะมันมีโมหะ ถ้าไม่มีโมหะมันก็ไม่มีแบบไหนทั้งนั้นแหละ ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง มันไม่มีแบบไหนทั้งนั้น ที่มันมีแบบนั้นแบบนี้มันก็เพราะมันมีโมหะถ้ามันไม่มีโมหะมันก็ไม่มีแบบไหน มันไม่มีแบบไหนทั้งนั้นลูก แต่ในที่แบบนั้นแบบนี้ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสมุทัยในในในแบบนั้นแบบนี้ทั้งนั้นเลยลูกมันเป็นสมุทัยซ้อนทั้งนั้น สมุทัยปรุงแต่งทั้งนั้นสมุทัยสรรสร้างทั้งนั้น นั่นแหละไม่ไม่เอาไม่เองลูก ไม่มีเกี่ยวกับไม่เอง ไม่สละไม่เองไม่ทิ้งไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง